ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการออกกำลังกายนะคะ เรียกว่า hip band นะคะ ก็จะเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ จะมีลักษณะใหญ่นิดนึงเนาะ เวลาใช้ก็จะใช้ออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ ซึ่งจะมีสามสีด้วยกัน ก็คือสีชมพู สีเทา แล้วก็สีดำค่ะ ตามความหนักนะคะ อันนี้เบาสุด อันนี้กลางค่ะ อันนี้ยากสุดคืออันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีใช้นะคะ ว่าจะใช้ยังไงได้บ้างนะคะ ค่ะ วิธีการใช้ก็คือแบบนี้เลยนะคะ เราจะวางไว้บริเวณเหนือเข่านิดหน่อยนะคะ บริเวณเหนือเข่านะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะย่อตัวลงนิดนึงนะคะ แล้วก็เดินไปด้านข้างค่ะ อย่างนี้ หนึ่ง สอง แล้วก็เดินกลับค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าออกกำลังกายบริเวณกล้ามเนื้อรอบๆสะโพกนะคะ จะได้ทั้งสะโพก ต้น แล้วก็หน้าขานะคะ โดยที่เราจะใช้ตัวนี้เป็นแรงต้านนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่รู้สึกว่ามันเบาไป ก็ขยับเป็นสีเทา แล้วก็เป็นสีดำได้เลยค่ะ วิธีการทำนะคะ เวลาออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงนะคะ เราจะทำประมาณ ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งเซตค่ะ วันหนึ่งทำประมาณ สาม เซตค่ะ